หนูทำอะไร
พี่พาเต็มถังอ่ะ พี่เต็มถัง
หนูทำอะไรหนูมีอภิสิทธิ์อะไร
เต็มถัง
หนูไม่มีอภิสิทธิ์อะไรที่จะ ไล่ใครเขาออกได้นะ คือมามาแบบ ปรักปรำหนูเลยอะ ปรักปรำหนูว่าเขาออกไปเพราะหนูอะ
เริ่มหมด
คือ
หนึ่งหมด
กลัวคนเขาลืมเหรอก็เลยมาคอมเมนต์ให้คนระลึกถึงหรือว่ายังไง
อืม
หนูถึงบอกไงว่าเรื่องเนี่ยมันจบไปนานแล้ว โอ้โห จำไม่ได้แล้วค่ะว่าอะไรยังไง
อ่านอ่าน
หนูถึงไม่อยากหนูหนูคือหนูบอกไปแล้วไงว่าคือจบก็คือจบ ไม่มีใครอยากพูดถึงแต่เนี่ย เพราะหนูออกมาพูดเนี่ยก็กลายเป็นหนูไม่ดีถูกไหม เออกลายเป็นหนูเป็นคนไม่ดีไปงั้นแหละแบบโอ้โหหญิงพูดอีกแล้วโหเรื่องจบไปได้ไอ้หญิงยังพูดไม่จบเลย จริงๆหนูไม่ได้อยากออกมาพูดอ่ะมันไม่จบอ่ะเออ หญิงเป็นหัวหน้าคณะหรอที่จะไล่ใครออกก็ได้จริง หนูน่าจะเป็นหัวหน้า หนูทำอะไรอ่ะ
เติมไปเลยเดี๋ยวมันหมด
หนูก็คิดอย่างนั้นแหละพี่ หรือว่าเรื่องมันเงียบไปแล้ว เขาเลยหาแสงให้ศิลปินหรือยังไง กลัวคนจะลืม
นะครับ พี่ต้องเอาพี่นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
อยู่นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสองสี่
หกสองสี่
หนึ่งเจ็ดแปดแปด
ใช่หนูไม่เคยทำตัวน่าสงสารไง
สักครู่ครับ
หนูเป็นคนที่เวลา ใครมาว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูจะตอบโต้ตลอดหนูจะตอบโต้ตลอดใครว่าหนูหนูก็ว่ากลับอ่ะ ใครพิมพ์อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเราหนูก็ว่านะเอาจริงหนูเป็นคนแบบว่า คือด้วย ภายนอกหนูอาจจะเป็นคนแรงๆก็ได้มันก็ไม่น่าปกป้องอ่ะคนก็ อาจจะเชื่อเพราะว่าภายนอกเราเป็นแบบเนี้ยแต่แท้ที่จริงแล้วหนูอะจริงใจมากนะ หนูเป็นคนจริงใจหนูแบบ ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครอ่ะ
ครับ
อยู่ด้วยกันแล้วก็คอยดูแลช่วยเหลือกันในคณะตลอดไม่เคยมาแบบ อะไรอย่างเงี้ย เอาน้องไปเล่นเอาน้องไปช่วยเก็บของ
ครับใช่เลย
ก็ยังให้น้องช่วยคนอื่นเลยว่าเออช่วยรูดซิปให้คนนั้น รูดซิปให้คนนี้บ้างนะอะไรเงี้ยเออแบบว่ามาช่วยคนนั้นช่วยเขาทำนู่นทำนี่บ้างอะไรเงี้ย ไม่เคยมาแบบเห็นกับตัวว่าทำแค่เราหรืออะไรเงี้ย หญิงปกป้องตัวเองให้มากๆดูซื่อๆนะแต่สายตา ตาต่อตาฟันต่อฟันเขาเรียบร้อยไงใช่หนูเป็นคนที่ตาต่อตาฟันต่อฟันอะใช่ป่ะ แต่ว่า หนูไม่ได้เรียบร้อยแบบ ถ้าหนูโดนด่าแล้วหนูจะไม่ตอบโต้อะหนูไม่ใช่แบบนั้นไง หนูไม่อยากพูดเหลืออะไรหรอกพอพูดออกมาก็กลายเป็นไม่ดี แต่ที่หนูพูดแล้วหนูก็อยากปกป้องตัวเอง แล้วก็ต้องแบบ ต้องขอบคุณพี่พี เอฟ ซี อ่ะ ที่เขาก็
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ปกป้องเราเหมือนกัน เพราะเขา
ติด
หน
ขวดเลยูขวด
ไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งหนูก็แบบดีใจนะ
น้ำแข็ง น้ำแข็งแก้วนะ
ที่เขาพูดว่า อ่า เรารัก เรารักบ้านบารมี ถ้าคุณมาว่า คนใดคนหนึ่งในบ้านบารมีเราก็พร้อมจะปกป้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่ที่หนูออกมาพูดเนี่ยเพราะมันมีบางประเภทที่ไม่ยอมหยุด หนูก็แค่ คือหนูไม่ได้โพสต์ว่าใครอ่ะ มันไม่ได้มีคำด่าใครเลยนะ คือหนูก็แค่โพสต์ว่า โฟกัส งานแล้วก็เงิน หาเงินแล้วก็ ทำงานเพื่อหาเงิน support ลูก แล้วหนูก็เขียนว่าสังคมไม่ต้องมีเยอะหรอก อยู่ตรงนี้ก็มีความสุขดี หนูหมายถึงว่าหนูอยู่บ้านบารมีอ่ะ หนูทำงานหนูมีความสุขดี ซึ่งหนูไม่ได้ ว่าใครเขาเลย